สวัสดีค่ะ มีรถ eco car สภาพสวยเกียร์ธรรมดามานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ธรรมดาคันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ใครกำลังมองหารถ eco car ห้า ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดาแนะนำรถคันนี้เลยนะคะ ขับง่ายดูแลง่ายมากๆเลยค่ะ สภาพดีนะอีกอย่างหนึ่งประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ พันสองร้อย ค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ผ่อนเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้รถสวยๆไปใช้นะคะ ประหยัดน้ำมันเกียร์ธรรมดาดูแลรักษาง่ายด้วยค่ะ Mitsubishi Mirage นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ เกียร์ธรรมดาคันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ แม็กก็สวยนะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ